มีหมู่บ้านน้อยน้อยในชนบทแห่งหนึ่ง มีเด็กน้อยผู้ชายคนหนึ่งอาศัยอยู่กับพ่อแม่ในกระท่อมกลางทุ่งนา เขาเป็นคนที่มีนิสัยร่าเริงแจ่มใส เว้าจาก็ไพเราะ เป็นคนนอบน้อมถ่อมตน มักร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ จนเป็นที่รักของคนในหมู่บ้าน แต่อยู่มามื้อหนึ่ง เด็กน้อยคนนั้นก็ได้หายตัวไปอย่างปริศนา ทั้งพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ชาวบ้านอีกหลายคน ต่างก็บ่ได้นิ่งนอนใจ ช่วยกันตามหาเด็กน้อยคนนั้น นำท้องไร่ท้องนา ห้วยทุกห้วย คลองซุคลอง ตามป่าดงดอนก็หาเบิดซุหม้องซุแปว แต่ก็บ่มีวี่แววว่าสิพบเจอเด็กน้อยคนนั้นเลย วันแล้ววันเล่า ปีแล้วปีเล่า พ่อกับแม่ก็จับเจ่าเฝ้าท่าแต่ลูกชายให้กลับมา คิดไปหลายกินก็บ่ได้นอนก็บ่หลับ ตรอมใจ ร่างกายก็เริ่มโทรมลงโทรมลง เพราะใจที่มันอ่อนแอ มันก็เลยเฮ็ดให้ร่างกายอ่อนแอลงไปนำ พ่อก็เลยต้องปลอบใจผู้เป็นแม่ที่มันบอบช้ำ เฒ่าเอ้ย บักคำลูกเรามันไปสำบายแล้ว เจ้าอย่าไปคิดนำมันเถาะ นี่มันก็กลายมาตั้งสามปีแล้ว ลูกเราก็ยังบ่มีวี่แววว่าสิหาพ้อ ให้เจ้าคิดซะว่าเราเฮ็ดบุญวาสนาร่วมกันมาได้ส่ำนี้ สุดท้ายพ่อกับแม่ก็เลยตัดสินใจ ถิ่มนาผืนนี้ปล่อยให้มันรกร้าง แล้วก็ไปสร้างหลักปักฐานเริ่มต้นชีวิตใหม่อยู่ในเมืองกรุงกับพี่กับน้อง ถึงใจสิบ่อยากจาก แต่ว่าก็ต้องอดต้องฝืน เพราะว่าถ้าขืนอยู่หม้องนี้ต่อไป แฮ่งสิคิดฝังใจ เห็นภาพอดีตความหลังเก่าๆ แล้วก็สินั่งเสียใจโศกเศร้า เรื่องที่ลูกชายของเลาได้หายตัวไป แล้วไม่มีวันกลับมานั่นเอง เป็นตาย้านคือหยังนี่ เว้าโลด
เอ้ย
เอ้า
มึงจะยังอยู่กูอยู่นี่ไปได้ไหมโอ้บักกันนี่เฮ้ยปล่อยอยู่ยัง
เอ้า
กูขาจะโดนแล้ว
ก็เว้าสู่ฟังแหม
บ่วงยังบักหลายหนึ่งกูเลยผู้นึงหลังย่างหาตะข้องหนูผู้นึงหลังย่างยืนปล่อยอยู่
ก็เว้าสู่ฟังแหม
เอ้าแล้วมึงสิเบ้าเรื่องนี้มาเฮ็ดหยังวะ
ก็เพื่อเจ้าอยากรู้เนาะ
ผู้ใดอยากฮู้โอ้ยไปหาหนูพุ่นนะนั่นจะได้กิน
เออไปไปยัง
โอ้ยสิโม่อยู่ได้วะนี่อุ้ยของใหม่ๆอยู่ตัวนี่เนาะแม่งขี่ห้อยขี่ห้าวปมือนี่ขี่ยังใหม่ๆเลยคักคักคักตัวใหญ่นี่ว่ามันหมาหน่อยกว่าละนี่โตมันนะอันนี้ไม้ไว้นี่นี่ละเขาไม้ไว้มึงจื้อใส่กันนี่เด้อ
แต่ว่าเป็นตาย้านแฮงเด้อ ข้อยฟังข้อยยังอั่นขนคิงลุกเนาะ
นี่ นี่มัดไว้
ป๊าดว่าซั่นดอก
ถอดไว้จริงแต่ว่าอย่าให้มันหลุดอันนี้
เจ้าคิดเบิ่งเอาเด็กน้อยอยู่ดีๆมันเสียน่ะเจ้าว่าสิเสียไปไสเอา
เอาไว้เจียไว้แน่นๆมึงเข้าใจบ่ เอาฟังกูบ่นี่
ฟังอยู่
นี่ไม้ไว้ยามมายามมันจังบ่หลง
เออครับครับ
ถอดไว้ ยื่นบ่อหย่างปลายอยู่ผู้เดียว
ข้อยสิเว้าสู่เจ้าฟังข้อยได้ฟังมาพี่เป็นตาย้านหรือยังนี่อีหลี
โอ้ยบักเป๋าบักขี้ไก่ขางที่กูถามมึงดูอันมึงเว้าอยู่นี่มันได้ประโยชน์อีหยังวะเรื่องเล่ามึงนี่
ก็เว้าสู่ฟังพี่
ตั้งแต่กูฟังมานี่กูยังหาจุดหมองสิย่านบ่ได้เลยมันอยู่หม่องใดตัวนี้เลยเด็กน้อยหายไปสามปีแล้วก็พ่อแม่หาบ่พ่อหนีไปเฮ็ดงานกรุงเทพส่ำนั้นวะเรื่องกูยังเป็นตาย้านกว่านี้มึงจะฟังอยู่
เออเออฟังอยู่เป็นจั่งใด
พ่อแม่กูหั่นหนีจากกูไปตั้งสิบกว่าปีจังมาหากูมึงว่าเป็นตาย้านบ่เอา
มันบ่แม่นว่าหนีป่ามันเราก็มาหาเจ้าอยู่เนาะมันคนละเรื่องกันแหม
เอากูแนวเดียวกันตัว
จังจังซี่ล่ะเจ้าบ่ฟังไงพี่ถ้าเจ้าฟังปึ๊บเจ้าก็สิจับใจความได้โอ้เป็นจังซี่บ่โอ้ที่ไปที่มาจังซี่เนาะอันตัว
เอากับพ่อแม่ทิมไปกับไปที่มาเป็นอันเดียวกันตัว
มันยังบ่จบ
เอามึงคือบอกว่าตอนจบให้กูฟังโลดสนามไม่ต้องจะได้เข้าใจ
โอ้ยเนาะจักสิว่าจังไดเนาะบัดยามเจ้าเห็นพระเทศน์บ่ก่อนสิขึ้นเทศน์เขายังปูธรรมะให้เลยข้อยก็ต้องปูเรื่องมาก่อนตัวน้อง
นั่งแป้นซื่อๆบ่ได้ติเทศซื่อ
โอ้ยเว้าคือเลยเถอะบัดยามเจ้าของผีกันกับเมียมาเว้าสู่เฮาฟังเฮาก็ยังฟังอยู่อันนี้ข้อยโดนๆข้อยเว้าสู่ฟังเทื่อแหม
เอาคนละเรื่องเนาะ
ฟังบ่ได้ซั่นบ่บัดนี้
ก็ฟังได้อยู่แต่ว่ากูหาหม่องสิย้านบ่ได้แต่นี้นี่
สิเว้าสู่ฟังดอกเข้าใจไป
เอาว่ามองย่านบองเดียวนะคำเดียวสองคำกูเข้าใจกูเลยสิย้านรถดอก
โอ้ย
ต่อไปมึงก็สิบอกว่าไอ้ไทบ้านมาหาอยู่หากินแล้วก็มาพ้อบักฮวกนั่นเอาไปซาไปลือบ่พ้อผีเด็กน้อยเป็นตาย้านหลายจังซั่นติโอ้ยเคยได้ฟังแล้วล่ะจะบอกเฮ็ดหยังไปไปเฝ้ายังเหลืออยู่หลายอันอยู่บ่วงนี่ใส่มันแล้ว
โอ้
สิคำ
โอ้ยเจ้าก็ฟังข่อยแน่พี่
โอ้ยเอาเอาเอาจังซี่กูสิอดสาฟังมึงเว้าแต่ว่ากูก็เคยได้ยินมาแล้วล่ะแต่เพียงเป็นเปลี่ยนคนเว้าซื่อๆ
เออจังไดก็ได้ก็ยังดียังฟังข่อยอยู่
เฮ้ยไอ้ใส่นี่มันแล้วสักก่อนนี่เฮ้ยย่างไปบอกไปน้ำก็ได้กูจะฟัง
เออบัดที่นี่หัน
โอ้ไปไรจี
ยังบัดที่นี่
จังได
สามสิบปีต่อมาไว้ปานโกหก
โอ้ยบัดใจก็กูหกอีเลียนละย่างผ่านก็แท้มากมึงยานี่ผ่านไปแล้วสามสิบปีวะนี่ไหม
ว่ากับฟังเนี่ยพอ
โอ้เอาเบาเบาเบา
แล้วบัดที่นี่
แม่เป็นตาย่านนะวะ
สามสิบปีผ่านมาในเดือนธันวาที่เป็นยามหนาวแสงจันทร์ในคืนเดือนหงายส่องแสงสกาวสว่างไสวเต็มที่ชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งนั้นก็พากันออกมาหาอยากหากินหาอ้อยกองข้าวใส่บ่วงใส่กับเพื่อที่สิจับหนูนาตามธรรมดาของวิถีชีวิตของคนในชนบทที่หาอยากหากินตามฤดูกาลคือจังทิดมีกับทิดปองนี่ล่ะ
นั่น แล้วก็มาหาอยากหากินแม่นบ่ไอ้สองคนนั่นเป็นพี่น้องกันเด้หั่น
เออ
เออเอาเอาเอากูกำลังม่วน
เออบัดที่นี่หัน ไปหาอยากหากินยามใดก็ไปนำกัน มื้อนั้นก็เชกเช่นเดียวกันนี่ละ ทิดมีกับทิดป่องก็แง้งไฟหายามบ่วงอยู่กลางทุ่งนาพู้น ยามไปแน่ก็หาขวยใหม่ไปแน่ ตกดึกมาเพิ่นก็พากันหิวข้าวแล้วบาดนี้ ทิดมีก็เลยบอกทิดป่องให้ก่อกองไฟ แล้วก็ปิ้งหนูที่ได้มาวังแลงหั้นกิน แล้วก็บอกทิดป่องไว้ว่าให้ท่าอยู่นี่ เพิ่นสิออกไปยามบ่วงอีกจักรอบก่อน ยามแล้วแล้วกลับมาก็ปิ้งหนูสุกพอดีละ ทิดป่องก็เฮ็ดตามที่ทิดมีสั่ง ไปหาง่าไม้มาเฮ็ดฟืนดังไฟขึ้น แล้วก็เตรียมครัวหนูสิปิ้งเฮ็ดแนวกินตอนดึก
โอ้เป็นตาย้านคักเนาะ
เออ
ม่วนม่วนอู้ย่านย่าน
เจ้าย่านอีหลีบ่เดี๋ยวนี้
กูก็ย่านตัวเนาะ
บ่
ไปปิ้งหนูนี่แหม
บ่แม่นบักปิ้งหัวบ่ได้เป็นตาย่านแหมบักที่สิไปหาใส่บ่วงนี่เป็นตาย่านแหม
โอ้เอาเอาเอาต่อ
เออ บาดที่นี่ ส่วนทิดมีก็ไปหายามบ่วงตามที่เจ้าของอ่อยไว้ พอย่างยามไป ตาก็แนมเบิ่งขวยใหม่ไปนำ ส่วนมือก็กำเข้ากองใส่นำฮ่องนำขวย วางบ่วงดักไปนำเลยแหล้ว หาขวมไปท่งนั่นขวมไปท่งนี่ไกลออกไกลออก จนแสงไฟสายของทิดมีได้ลับหายไปจากข้องจักษุของทิดป่อง ที่กำลังส่องเบิ่งปิ้งหนูไปพลาง หันหาหมู่ก็พ้องกัน ไปพูนห่วยดึกๆเนาะอากาศยามหนาว
โอ้ต้องใส่เสื้อกันหนาวไปนำเด้นี่
แม่น
บ่บ่คักเลยนี่ไปไปไปเบิ่งหม่องใหม่ก่อนบ่ค่อยแปลนหม่องเก่ามันตัวนี้
แล้วบัดนี้ทิดมีหั่นหมอกก็ลงหนาๆเนาะ
โอ้ยหัวเปียกเบิดนับกำบ่แม่งบางๆหั่น
แม่นกลับมาทางของทิดมี ผู้ที่กำลังตั้งอกตั้งใจในการหาขวยหนู จนบ่ได้เงยหน้าแหงนมองดูว่าตอนนี้กูอยู่หม้องใด แฮ่งพ้อขวยใหม่ใหญ่กว่าเก่า แฮ่งกำเข้ายายไปหน้าเต็ก พอดึกเข้าดึกเข้า บรรยากาศก็เริ่มเงียบสงบ เสียงหรีดริ่งเรไร เสียงแมลงต่างๆก็เริ่มเบาบางลง จนกระทั่งความเงียบมันดังปกคลุมไปทั่วทุ่งนา แล้วก็ในเวลานั้นเอง ทิดมีก็เริ่มสำเนียกถึงความวังเวงที่มันกำลังก่อตัวขึ้น เงาของกกไม้กกไหล
เว้ย
เฮ้ยอิหยังวะ
เว้ยจะย่านคัก
อิหยัง
เออเออ
มิง ฮาด เห็นว่าบ่มีหนูแล้วล่ะหม้องนี้ หายังบ่ไหมปะ
ว่ามันสิกินเบิดคักๆนี่
ข้อยว่าอยู่ เงาของกกไม้กกไหลที่โยกไหวไปตามลมหนาวนั้น มันกลับเฮ็ดให้คนที่เห็น เป็นคือจั่งเคลื่อนไหวเองได้ เสียงใบไม้ที่มันกระทบกันดังคืด คืด กลายเป็นเสียงที่ลึกลับเป็นตาย้าน เสียงลมที่พัดผ่านไป กลายเป็นคือจั่งเสียงร้องครวญครางของภูตผีปีศาจนี่ล่ะ บาดที่นี่หั่น
โอ้ยเศร้าเศร้าเศร้า จบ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 ได้แล้ว
มีหยังคือสิจบ
แม่นมึงสิเว้าเป็นตาย้านส่ำใดก็สร้างน้อง กูเข้าใจมึงอยู่
ย้านบ่
เฮ้
คือสิบ่ย้านเดี๋ยวนี้
โอ้ยมันเป็นแค่นิทานปะล่ำปะล่าเป่าเอ้ย ผ่านมาสามสิบปีบักเล็กน้อยน่ะมันเป็นรุ่นพ่อมึงแล้ว
ก็เว้าให้มันเป็นตาย้านแหมว่าเขาเจ้าพ้อผี
เออ แล้วมึงก็สิบอกว่ามันสิค่ำแล้ว ให้กูนี่เฝ้าพามึงเมื่อวันเถาะ เออ บักขี้ย่านเอ้ย ขี้กลัวขึ้นสมอง
เอา
โพดแล้ว
เอาตอน ลางเทื่อมันมีอีหลีนั่นเด้ ห่วย
โอ้ย ให้มันมีไอ้ถอ สาธุกลับเป็นผีไปยิ่งนี่เตะไปพุ่นละกันเด็กน้อยตบหัวกระบาลมันพุ่น เฮ้ยย่านนี่ยังก็ดอก
โอ้ยอย่าว่าเด้อ คันมันมีอีหลีมาย้านแต่แล่นเด้อีพ่อ
มีแต่มึงแหละสิแลนนั่น คันมึงย่านไอ้มึงนั่งท่ากูอยู่นี่ โอเคอยู่บ่ขี้ย่าน
นั่งถ่ายอยู่นี่
เออสิบ่แล้วนี่เหลือหลายหลังนี่เห็นบ่นี่ พอสามหลังนี่ใส่ไว้หั่น
เออเอาไปซะ
เฮ้ย
คำมาเนาะสัว เฮ้ย ห่ามึง
ผีได้หน่อยไว้ติ เกิดล้นกูตัวกูมาจะย่านอีพอไปกับกูโลด โอ้ยบักขี้ย่าน เฮ็ดจังใดมันก็สิได้กินหาแล้วอยากได้กินพอสม ไม่ คิดไปเองแล้วก็เฮ็ดให้กูย่านซื่อๆ เสียงหนูหนู หนูพุกไงอะครับเสียงแบบ ปาดเป็นตัวหนูใหญ่ใครวะหวกมือแห้งนึง เออหมันหมันหมัน โอ้หมันหมันหมัน ปาดเสียงบักดัง ขอทาน ไอ้สิตีพี่ก็ว่างั้น ตีมึงแล้ว ตีมึงแล้ว
ตีข้อยบ่
เออห่วย
อีหลีบ่
ตีเหรียญแล้ว
แล้วล่ะบ่
เออแล้วแล้ว
ไปใส่ไปหม้องใด
เลาะแก่ป้าล่ะอันนี้ข้าล่ะ
ไปไหนคะ ยังก็ส่งเมื่อยคักแท้เดี๋ยวนี้เป็นอิหยัง
ไม่ได้เป็นหยัง
บ่พ่อควายหลายบ่
หลาย
โอ้ เจ้าสิกลับเลยบ่บัดนี้ หรือจั่งใด
เออ กลับตัวคำละ
เป็นอิหยังปวดขี้บ่เดี๋ยวนี้คือบ่ไปขี้
เออ
เป็นอิหยัง
กูจะกลับ
อ๋อคือสิอยากกลับ
มันคำแล้วเนาะ ใส่เกือบที่แล้วล่ะเพราะฉะนั้นล่ะ
อ๋อคือเหลือบักหลายหนึ่งซะ
โอ้ยความหนูมันบ่หลาย
บ่รู้บ่หลาย
บ่
อืม
มึงมึงหูอยู่บ่ว่ากูไปพ้ออีหยังมา
พ่อควายหนู
เฮ้อ มึงบ้ามึงเว้าบ้าเด็กน้อยห้องเพลงมันบ่ยามผู้ใดไปใส่หนูหั่น
อันนี้ทางข่อยล่ะบ่
เออ
โอ้ยมันก็นิทานปลาล่ำปลาล่าพี่พามาสามสิบปีแล้ว รุ่นพ่อข่อยคือบ้านล่ะ
เป็นตาย้านเนาะเปาเนาะ อือ
จะได้จะมาขึ้นเป็นตาย้านยามนี้บัดนี้จะเป็นบ้าตีข่อยว่าจบตะโดนเลย
แต่กูว่ามึงเว้ามันเป็นตาย้านคักว่ะสมจริงแห้งแห้งอยู่เนี่ย
ปานนั้น
เออมันรู้สึกว่าเห็นภาพเลยไหม
เจ้าหิวเหล้าเจ้าคือสะเลาะข่อยพี่
บ่ บ้าคนมักกินมักอยากบ่นั่น
ไม่หยังคือแปลกๆแต่เดี๋ยวนี้เป็นจังได
กูจักเมื่อมันค้ำยังวะ
เป็นอิหยังเดี๋ยวนี้
เฮ้ยมึงจะสอบกูดูหลายบักห้ามเลย
เอา
ไป
โอ้ย
เฮ้ยมันมาแล้วเปล่าไปแล้วกู